เอาละครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผม Aw Gamer นะครับ วันนี้ผมจะมา spoil สิ่งที่อาจจะมาในอัปเดต 2 ของเกม Project Slayer นะครับ ผมทำคลิปในวันที่ 16 เดือน 4 2023 นะครับ ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับในอนาคต เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปเจาะลึกกันทีหลัง เจาะลึกแบบทีละอย่าง มาเริ่มอันแรกคือพัดของโดมานะไม่ต้องถาม อันนี้จะเป็นอาวุธใหม่ของ อสูรนะครับนะอสูรตัวไหนถึงใช้แบบใช้ของอากาศะแต่ก็สามารถใช้อาวุธนี้ได้นะครับ เหมือนพวกเคียวอ่ะ ต่อไปนี่นะครับมนต์อสูรโลหิตของโดมะนะครับ ซึ่งนี่ก็ ตอนนี้นะครับยังไม่มี showcase นะ แต่ว่า ต่อไปน่าเป็น showcase ของมนต์อสูรโลหิตของโดมะนะครับผม แต่ว่าวันที่ผมทำคลิปยังไม่มีนะ เอานี่ไปดูก่อน เป็นพระพุทธรูป อุ้ยจะโดนแบนไหมนะก็บ้าแล้วครับ ต่อไปนะครับเป็นปราณเสียงของอุซุยเทนเงินนะครับ สุดหล่อของเรานี่เอง จุ๊บจุ๊บ <laughs> อะไรวะ ดาบก็จะเป็นประมาณนี้ดาบนี่ถือว่าค่อนข้างสวยนะผมเล็งไว้เลย บอกเลยผมต้องได้แค่นั้นเลย ulti นี่คืออลังการ ซึ่ง skill นี่แบบโคตรสุดยอดอะ่ะแบบสวยมาก แบบอลังการเหมือนเทนเงินสุดๆไปเลยครับ นี่ก็ skill ulti นะมันก็ไอที่เห็นในตามวิดีโออะ เป็นการแบบวิ่งไปแล้วก็ชนเดี๋ยวค่อยไปแกะรายละเอียดทีหลังนะครับ ต่อไปนะครับปลาหิมะนะเอ้ยปลาน้ำแข็งนะครับปลานี้ไม่มีในเรื่องนะ เป็นแอดมินเขาทำขึ้นมาเอง skill ก็จะเน้นแช่แข็งแบบ stun แต่ก็ เห็นผมก็ไม่ได้ว่าจะเอานะปลานี้ ผมก็ไม่ได้คิดว่าผมจะเอาเพราะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะมันไม่มีในเรื่องไง เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันเลยนะครับ เรื่องของรายละเอียดของตัวต่างๆนะครับแบบนี่นะครับ นี่ก็จะเป็นพัดโดมานะนี่คือการตีปกตินะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของแอดมินนะครับผมเขาก็น่ารู้กันอยู่แล้ว เป็นการตีปกตินะครับไอดีแอดมินตีละทีละ25นะครับผม ทำไมผมต้องบอกว่าตีทีละ25เดี๋ยวได้ดูกันครับแป๊บหนึ่ง ตีครั้งละ25นะครับ นี่นะครับ skill Z นะครับ จะเป็นการสร้างพายุ อันเล็กๆ ไม่เล็กหรอก ไปข้างหน้าก็ถือว่าต่อ combo ได้ ตีขึ้นอากาศแล้วก็ข้างหน้าแต่ก็เอาไว้แบบจบ combo มากกว่าผมนะผมว่าต่อไปนะครับ skill ที่ผม ถึงบอกว่าทำไมถึงตี 25 นะครับ นี่นะเป็น skill X นะครับ สามารถ buff นะครับ วิ่งไวขึ้น อันนี้ไม่รู้นะว่ากี่เปอร์เซ็นต์ แต่ buff damage นี่ก็คือ buff 20%นะครับ ผมดูได้จากตอนแรกตีทีละ25 นะเนี่ยแอดมินตีทีละ30 นะดู ตีทีละ30 นะ นี่ก็ damage อุ้ย damage skill Z ถือว่าแรงนะ32 32อ่ะอุ้ยหลายร้อยนะ นี่ถือว่าโคตรแรงเลยนะครับเป็นแบบอาวุธเนี่ย แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเคียวมันจะแรงเท่านี้ไหม นะครับ ก็จบกันแค่นี้เรียวพัดขอแจ้งตรงนี้ก่อนนะว่า ตอนนี้ผมทำคลิปมันยังไม่มี showcase ของมนต์อสูรโดมานะ ผมเลยไม่ได้เอามานะ แต่ในอนาคตนี่ผมอาจจะมาทำให้มั้ง หรือเปล่า ไม่รู้นี่ก็ค่อยดูกัน ต่อไปนะครับจะเป็นปราณเสียงของอุซุยเทนเงินนะครับ นี่นะครับเป็นการตีธรรมดานะ ซึ่งปราณเสียงของอุซุยก็เหมือนเดิมเหมือนเดิมบ้าเลยเหมือนปราณสัตว์ป่านะมีดาบคู่เนี่ย ต่อไปนะครับเป็น skill Z เป็นการพุ่งไปแล้วมีเอฟเฟกต์ดาบ อันนี้น่าจะเอาไว้ต่อ combo ได้นะเหมือนปราณพวกปราณหมอกปราณอะไร skill Z อะปราณสายฟ้า ต่อไปเป็น skill X เป็น skill ทุบพื้นนะครับ ทุบเปี้ยงเข้าไป แต่ว่าชื่อท่ามันชื่อคำรามนะนี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ต่อไปก็ skill C นะครับเป็นการตีตีตีธรรมดา อันนี้น่าจะเอาไว้ต่อ combo ได้แบบเอาขึ้นฟ้าไหมแล้วก็สับสับสับอันนี้ผมไม่รู้นะทำได้ไหม skill V นะครับเป็นการดึงนะ skill นี้คือสุดยอดดี แบบตีไปให้ไหมแล้วก็ผลักไปแล้วก็ดึงกลับมาอะไรเงี้ยต่อไปเป็น skill B นะครับเป็นการล่องหนไปในหมอก ล่องหนเข้าไปไม่ในหมอกบ้าเลยในควันดิ ต่อไป skill H นะครับเป็นการวิ่งวิ่งวิ่ง skill นี้น่าจะคุ้นเคยกันดี ใครไม่คุ้นก็บ้าละ ต่อไปผมจะใช้ดูนะถ้าใช้ใส่มอนจะเป็นยังไงใช้ดูบ้าอะไรแอดมินดิใช่ ขอโทษนะอันนี้นะครับมันจะเข้าแอนิเมชันในนี้ผมเลยชอบไงโคตรอลังการเลยโอ้โหอลังการชิบเป่ง นี่นะโคตรเท่โอเคก็จบกันแค่นี้แหละปานหมอกเอ้ยปานเป็นไรชอบติดเรียกปานหมอกครับ ต่อไปไปที่ปานน้ำแข็งกันต่อนะครับ skill Z นะ skill Z จะเป็นการกระโดดเข้าไปฟัน ซึ่ง skill นี้ดีมากเลยนะใครจะทำอ่ะผมก็ถือว่าดีมากเลยเพราะหนึ่งคือมันกระโดดไปแล้วมันไม่กระเด็นไงมอนอะไม่กระเด็น ก็เอาไว้ต่อ combo ได้ต่อไป skill X นะครับเป็นมุดดินศัตรูไม่รู้นะว่าศัตรูตีได้ไหม เพราะแอดมินไม่ได้ เดี๋ยวอาจจะมีบอกแต่ผมไม่ได้ดูขอโทษ ครับ skill Z skill X ต่อไปนะครับ skill C นะครับจะเป็นการเหมือนเรียกวงแหวนออกมาเรียกวงแหวนออกมาด้านนอก skill โคตรปัญญาอ่อนเลย อุ้ยขอโทษ คือแบบแต่ damage แรงนะ60อะแต่ ถ้าเทียบกับแบบอย่างอื่นปานอื่นมันเฉยๆมากเลย skill C อะดูดิ แค่เรียกไอ้เนี่ยมาแล้วก็ตู้มมามันสั้นมากเลยถ้ามันใหญ่กว่านี้หรือแบบยิงไอ้ skill V นี่ยิ่งหนักไปใหญ่เลยดู skill V เนี่ยเรียกมาแค่เนี้ยถ้ามันแบบ ไม่อลังการเหมือนปานเสียงเนี่ยโอ้โหแย่แย่แย่เนี่ยดูสั้นด้วยแต่ก็สำหรับคนชอบก็แล้วแต่ครับ ต่อไปนับ skill B อันนี้อ่ะอันนี้เท่ดีแต่มันดูเร็วไปไหมถ้าแบบฟันรัวๆชิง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 แล้วแม่งดู damage ดี34แล้วมันยิง3มันตี3ครั้ง ulti นะเฮ้ย จบกันแค่นี้เหรอปานมาน้ำแข็ง นะ คลิปนี้ก็จะเป็นการแบบแนวแบบ รวมกระทัดรัดรวมทุกอย่างที่จะมาในอัปเดตซึ่งมนต์อสูรโลหิตของโดมาเดี๋ยวผมค่อยมาทำให้ทีหลังนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่มา คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับบ๊ายบายนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่นะคลิปนี้ผมอาจจะพูดผิดบ้างขอโทษด้วยนะผมเพิ่งมาทำอะไรแบบนี้ครั้งแรกบ๊ายบายนะครับ